ให้เลือกอ่ะจะขี่ไฟเต๋าหรือขี่ไฟแซมสัน
กินดีกินดี
ไฟเต๋า
เปื้อนเสือแล้วเปื้อนเสือแล้วโอ้
คือเดี๋ยวอบ
ยัง
พ่ออบจริงช้อน
นี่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 
ผลไม้แยกไปโยนให้สร้างเบิดแล้ว
นี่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 มาโยนช้างมาลูก นี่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 เดินมาเดินมาเดินมา
เล็กมาแล้ว
อ่ะโยนโยนโยน
ไปโยนโยน
โยนไปไหน มานี่
ไปไกลไปไกล
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขาก็ต้องสั่นขาก็ต้องสั่น
ไปแล้ว
อ้าวทำไมช้างไม่กิน เนี่ยเนี่ยหลักของใหญ่
หลักของยาย
หลักของใหญ่
ได้แล้ว6 ตะกร้า ตะกร้าแยกมาเลยยายของไก่อก มีอีกไหม
มีอีกไหมเหรอ มีไหม อยากป้อนแห้งนะ จุดหนึ่งไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
เอาผลไม้ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ผลไม้ใดด้วยครับ
กำลังแน่อยู่หาทางอยู่ เดี๋ยวมาครับ
แจ้งเรา
ก่อน
เลยนะครับ
มาแล้วควานช้างไม่มา เอาละครับ ได้ไอติมแล้ว ไก่กินไอติม
รอ
บ่ปล่อยเลยนี่บ่ปล่อยเลย
กินอะไรกันแน่เนี่ยเอา
กำลังแยกประสาท
กินอะไรกันแน่ แซ่บปะ ฮะ แซ่บปะบอกพอมึงแซ่บปะ แซ่บปะ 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 แซ่บอยู่แซ่บปะ
เห็นดิ
แซ่บแห้งมาลูก
โอ้อร่อยไหมกี่ช้อนอ่ะ เห็นน้องพูดได้เมื่อกี้น่ะ
อบรอขี่นาโนนาโนยังไม่มา
นี่ไงขี้ยังนี่ ขี้ไพบูลย์เหรอ
ขี่แซ่บสัตว์
แซมสัน
แซมสันเลยดินี่มาสั่งอ่ะ
สั่งไง
ให้เลือกสองอ่ะให้เลือกสองทางตะกี้อภัยเต๋าหรือขี่ไฟแซมสัน
ดักสาม ดักสาม
ไฟเต๋า
ให้เลือกอ่ะจะขี่ไฟเต๋าหรือขี่ไฟแซมสัน
กินดิกินดิ
ไฟเต๋า
เปื้อนเสือแล้วเปื้อนเสือแล้วโอ้
คือเดี๋ยวอบ
ยัง พอยังพอยัง
พ่อซื้อให้ อ่ะพ่อ
อะไรอ่ะ
หัว
เอาไปเลยพี่หัว1,000 คะแนน
สี่ วันชื่อ
One two three
อ้าวเอาไงทีนี้ เอาไงทีนี้ เฮ้ยใครมาเนี่ยใครมานี่
เนี่ย
ใครมานี่ ย่าโสมาเหรอ หนูสวยไหมถามย่าหน่อย
เนี่ยไม่ยาก
เนี่ยหนูสวยไหม สวยมาก กินดีๆกินดีๆแม่ป้อนเขานะ เดี๋ยวไก่มันจะหก
ตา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  หนูหนู
ไปแล้ว
หนูหนู เจี๊ยบอะไรน่ะ
อ้าว
ให้มาออกมา
ไล่หมาออกไปไหน หมาไปแล้ว หมาไปแล้ว มันสีห่างอ่ะ
นะ
โอ้ยอยากจับหมา ล้างมือก่อนเลยค่อยมากินข้าวไป ล้างมือไปให้แม่ล้างให้ไปเลย มันกินข้าวไม่ได้น่ะ
ป้าป้าป้า
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
เจี๊ยบ
ตาจ้องแลมอง พอในคลองมีไก่ก็โอ้ เขาทำอะไรกันไปดูสิมาไหมนี่ มีช้างไหมดูสิไม่มีช้างมาเลย ไม่เอาเหรอ ไม่เห็นมีช้างมาเลยอ่ะเสียใจจัง เดี๋ยวช้างมา ไปไหน อยากกินไก่ ป้าป้าจะสิป้อนข้าวมา ฮะ บายบายเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บสิหน่อยเลย ต้นบัวจุ๊บสิหน่อย อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ ขออีกทีนึงอ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายบ๊ายบายสิหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยเร็วคนหล่อ คนเท่คน smart ปราดเปรียว เฮ้ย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  เฮ้ย กำลังมาอยู่ ไหนช้างอ่ะ <laughs> อะไรยิ้มยิ้มไหมยิ้มไหม เฮ้ย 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 ไอ้ เฮ้ย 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 ต้นบัวขันไก่ให้ฟังหน่อย เออชิมูกไหม ไอ้ เอ้ย ไอ้ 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 โอ้ย เออเออ เออ ไอ้ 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 โอ้เสียบปะ อะไรไหม ยำยำอุ้ยแบ่งเขตขึ้นเลยเหรอขอบคุณครับ
อะไรน่ะ
แม็ก โอ้ยมูก
ไม่เหรอ
ไรอีกเหรอคือเป็นเมื่อกี้ มันคือแม็กนี่เห็นไหม
เนี่ย
เรียนว่าอะไรเรียน
หนูอยากถือไว้
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้เฉยนะ
ไว้
ยัง
ถ้ามันดึงไม่ได้
มันดึงได้ไหม ฮะ
ไอ้
ดึงมันดึงได้ไหม
กินแตง ยาจัง อ้าวเหมือนแตงแตงเลย
อ้าว มันติ้วเลย
มันติ้วเลย
ทำอะไรนะทำอะไรกันนะ
ทำงาน
ทำงานอุ้ยทำงานมาสั่น
เห็นทำไม่ได้มันทำไม่ได้
จุ๊บเสร็จหน่อยเหรอ จุ๊บ
จริง เป็นไว้
อยากนอนแล้วนี่ ถึงเวลานอนแล้วนะครับง่วงนอนแล้ว
ต้น
ไม่ไหวแล้วแต่หน้าตาแต่ละคน ช้างยังไม่มาเลย
ห้ามนอน
หนูจะได้ขี่ช้างไหมวันนี้เนี่ย ไอ้บายบายหน่อยเหรอบายบายแม่แม่ FC หน่อย
ซ้ำหีช้าง
โอ๊บบายบายแม่แม่แม่ FC หน่อยเร็ว
อะไร
บายบายค่ะแม่
ไม่บายค่ะแม่ ทำไม